สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แต่งตัวสิสิไปหยัง เอฟ ซี อ่าชวนไปหาหน่อไม้บ้านเพิ่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นมีสวนหน่อไม้ก็เลยสิไปหาเลาะเบิงไปนำกันจ้าพี่น้องจ้าไป
Uh, to pretty much the start of the road.
อาสกอ ต
And then, hey, how's it going?
มื้อนี้มาอันมาฟาร์ม
And then down, yeah.
อ่าหมู่ลูกชายจ้ะนี่ฟาร์มงัวเพิ่นจ้ะเพิ่นว่าให้หาหน่อไม้นำมื้อนี้เบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่ที่ดินพ่อแม่เพิ่นเบิดจ้ะ ข้าเจ้าก็มีพอสมควรจ้ะมื้อนี้อากาศดีแห้งจ้ะ
Tools of the trade.
อ่ะนะนี่คือฟังนี่ของเพิ่นเบิดเลยจ้ะ
This isn't our road. This is our fence road.
อ่ะ เราไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
The
ไปเบิ่งบรรยากาศ ไปหาเก็บหน่อไม้ว่ามีบ่เนาะจ้ะเนาะนี่เป็นฟาร์มงัวไอ้พอบ
สวัสดีครับ
ไปนำกันจ้ะพี่น้องจ๋าแม่พี่น้องมีแต่ปลาปลาไผ่บ่ได้นี่น้ำทางนี่เขาเจ้าสเปรย์ให้มันตายจ้ะเพราะมันจะล่าม
Yeah, no.
ล่ามเข้าไปในไฮในอัน มันก็จะออกมาถนน นี่คือปลาหน่อไม้บ่ได้จ้ะเป็นหัวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าไงโอ้ยโอ้ย
Do you think that one, those little ones there will be fine?
I think they're going not killable.
ย่างขึ้นเขาเลยพี่น้อง เมื่อยแห้ง
There's some green ones.
Yeah, dead.
Oh. Oh, wow.
พอไงวะนั่นเดนอหนึ่งโอ้ยเขาเจ้าสเปรย์มันตายเบิดละเท่าสนอก
I guess grass is just a fence, not food.
อันนี้
Mm.
We didn't think so.
โอ้ย เขาเจ้า
Are they, are they alive?
เขาเจ้าขามันเบิด
Yeah, they're going for the little sprouts. Um,
อืม
there, I don't know if it's it's not that dead because it, it'll grow <laughs> back.
อื ม
That's the thing. This is not the first time.
นั่นพี่น้องเอ้ย
Well, if it's not the season, what are you going to find now anyway?
ป่า หญ้าเขียวอีหลี พุ่นน่ะ
Oh,
เจ้าเลี้ยง งัวฟาร์ม
It depends. Some different
งัวนมไหมบ่งัวฟาร์ม
growing season, different times.
ฟาร์มงัวนมพี่น้อง
Well, I thought spring, spring would be the time.
แต่เขาเขียว
Like Ashton and
หญ้าเขียว ขนาดเริ่มสิเข้านาแล้งแล้วได้จ้ะฮัลโหลแคล
yeah, I thought because yeah, my grandfather seemed to think that Sprouting now and soonish.
มื้อนี้พามาเที่ยวฟาร์มได้จ้ะ พามาเที่ยวฟาร์มสกอต
Well, also the other
สกอตนี่เป็นหมู่อันลูกชายหลาด้วยจ้ะ สาวอุบลเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กหน่อย แต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่มาอยู่ New Zealand จ้ะ เห็นมาตั้งแต่ยังเข่าอนุบาลอยู่จ้ะ
Yeah.
แทบว่า
Oh yeah,
จะเลี้ยง
green.
กันมาเลยแหละเพราะว่าเพิ่นก็มากินข้าวเช้าบนแทบสิ ทุกเสาร์อาทิตย์มานอนนำลูกชายจังซี่นะจ้ะ อืม มาที่นี่ วังสองปีที่แล้วเพิ่นก็ไปเที่ยว เมืองไทยนำจ้ะเพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยนำพวกสาวอุบลอยู่จ้ะสกอต
One of the main places like the bamboo go in and
แห้งเบิดจ้ะ แห้งหลาย เพิ่นสีดเพิ่นสีดยาให้มันตายบ่ให้มันลามจ้ะพี่น้องน้องใหม่นะ
It does, it does get out of control.
<laughs> If if you guy and then I can't see my face because it's so tall. <laughs> Oh my God. เที่ยวเที่ยวฟาร์มมื้อนี้เบิ่งวิวไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีหลายจ้ะมื้อนี้ แดดดีครับ โดนๆจะได้ออกมาเลาะฟาร์มที่หนึ่งจ้า อากาศดีแฮง อันนี้มองเพิ่นอัน เอางัวขึ้นใช้รถ ได้จ้ะเวลาเขาเจ้าจะขาย เพื่อเอาอันเอาไปหมองเพิ่นอัน ปั๊มนมจังซี่นะจ้ะเพิ่นก็จะมาไล่เขาหมองนี่เอาขึ้นรถ รถใหญ่
Have, oh, we did, not anymore no.
Wow. How many cow you reckon there, Scott?
Uh, oh, I don't know, forty, fifty,
About twenty, thirty?
um, more than that, yeah. But there's, yeah, there's heaps everywhere. <laughs> I don't know.
เขาเจ้าก็ล้อมหัวมันจ้ะให้เป็นหมองเป็นหมองเอา ให้กินหญ้าอยู่นี่ บ่ได้บ่ได้อันนี้ยากคืองัวบ้านเฮา
Yeah.
Okay, we go to your mom now.
I go to my mum's now.
เออฮะจ้ะพี่น้อง บ้านแม่สกอตจ้ะพวกเนี้ยเป็นบ้านทรงไทย Hello. I'm good, thank you. I just come have a look at bamboo.
Oh, yeah.
<laughs> Thank you.
So, yeah. This is Aussie's parents. Guy, the family I went to Thailand with.
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเบิ่งป่าไผ่เพิ่น
Oh, that's massive bamboo.
ใหญ่อีหลี <laughs> เข้ามาในป่าไผ่ มีแต่ลำใหญ่ๆ แต่ว่ามันบ่มีหนอมันพี่น้อง อุ้ยอุ้ยลูกพ่อแม่ <laughs>
Don't fall down the stairs.
สาวบนอันแหย่เขามาเบิ่งเลยสิโลมลง อืมมีแต่ลำใหญ่ๆแต่บ่มีหนอ No, they die.
You sure? You don't want to try and dig one?
Yeah, they out of season. พ่อใหญ่ถามว่ามันเป็นหนอมันบอกนะ มัน มันแห้งแล้วพี่น้องบ่แม่นยามมัน Yeah, you can get the knife, have a look.
You sure?
Yeah.
Shovel or not?
Knife. มึงพี่น้องลำใหญ่อีหลีจ้าทำเป็นบ้านเฮานี่โอ้ยเนาะเอาไปเฮ็ดอันบังข้าวหลามนี่คือสิคักพุ่นน่ะส่วงก็ยาว It's so awesome, but it's no shoot eh?
No shit. Oh, well, it just wrong time for it, I guess.
Mm. Like what I say, the the season just a March, April.
Oh, like that thing.
Mm.
I'm not sure.
There's a cut, have a look.
Yeah, go for it, doctor.
มึงเพิ่นบ่เชื่อว่าสาวอุบลว่ามันมันตายพี่น้องมันตาย
For what? I imagine it's probably pretty hard.
อีหลี อ่ะ Yeah, see?
You got an axe.
No, if they're um, if they're big and they're really soft.
No, no. See, they joy out. See, they joy out.
Mm.
Mm. Mm. When the fresh one, they just green and look really healthy.
Yeah, yeah.
Mm.